สวัสดีพี่ๆ FC ชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับโจแจน EP ที่ 13 ครับผม วันนี้ก็ได้พระมา1ชุดนะครับ ให้พี่ๆได้แบ่งปัน ในราคา ไม่แพงครับ อย่างที่คิด ถ้าหากพี่ๆได้สนใจนะครับ สอบถามมาที่เบอร์ 0892141595 นะครับ วันนี้ก็ได้มาดูพระองค์แรกนะครับ ครับ พระองค์แรกเป็นหลวงพ่อเงินครับ นี่ครับเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อหาเก่าครับ ครับด้านข้างครับ ด้านหลังครับผม ด้านข้างครับใต้ฐานนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินเนื้อหาเก่านะครับแบ่งปันที่400 บาทนะครับผม นี่นะครับ พระองค์ต่อไปนะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ครับ พระสมเด็จนะครับ นี่ด้านข้างครับด้านหลังครับ เนื้อหาเก่าครับผม นี่ครับ พระสมเด็จนะครับผม7ชั้นนะครับ เอา300 บาทครับผม ต่อไปนะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตาครับ มีเกศาอยู่1เส้นนะครับ ข้างหลังคำว่าแจ่มนะครับ นี่ครับพระปิดตา เอา300 บาทครับ พระองค์ต่อไปนะครับนี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกครับ นี่ครับ ข้างหลังครับ นี่คือด้านหน้าครับ พระยังสวยอยู่นะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกแบ่งปันที่400 บาทครับผม พระองค์ต่อไปนะครับนี่ครับ เป็นสมเด็จคะแนนครับ หลังเป็นยันนะครับ นี่ครับ สมเด็จคะแนนหลังยันนะครับ เอา300 บาทครับ ต่อไปนะครับพระองค์ต่อไปนะครับ นี่ครับเป็นพระหล่อโบราณเก่านะครับ นี่นะครับนั่งจับเข่านะครับ หล่อโบราณเก่านะครับ นี่ครับผม ด้านข้างครับ นี่ครับหล่อโบราณเก่า ใต้ฐานนะครับ ครับ พระหล่อโบราณเก่านะครับหล่อโบราณเก่านี้แบ่งเอาไป400ครับผม ต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จครับนี่ครับ สมเด็จน่าจะเป็น พิมพ์สังกติไม่มีหูนะครับ นี่ครับเนื้อหาเก่านะครับ ด้านหลังครับ ด้านข้างครับ สมเด็จ พระสมเด็จสังกติไม่มีหูเอา300 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับนี่ครับ เป็นหลวงปู่สุขนะครับผม นี่ด้านข้างครับ นี่ครับด้านหลังครับ ด้านข้างครับพระจะฟอร์มหนานะครับผม หลวงปู่สุขแบ่งปันที่300 บาทครับผม ไปนะครับ นี่ครับเป็นพระขีนกของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ออกราวๆน่าจะปี27นี่ครับผม พระน่าใช้ครับ เนื้อหาสวยนะครับ อยู่ในกรอบนะครับ แบ่งปันที่300 บาทครับผม ต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อ ในกุฏครับ นี่ครับผม จังหวัดประจวบนะครับหลวงพ่อในกุฏ นี่นะครับ เอา300 บาทครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับเป็นพระเนื้อดินครับ หลังเป็นยันนะครับผม พระเนื้อดินหลังเป็นยันแบ่งปันที่400 บาทครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นพระบางครับพระบางลำพูนนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่านะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ พระบางลำพูนนะครับ นี่ครับผมด้านหลัง เป็นอย่างนี้ครับ ด้านข้างนะครับ ใต้ฐานนะครับผม นี่ครับ พระบางลำพูนแบ่งปันที่500 บาทครับผม มานะครับ นี่นะครับ เป็นพระนาคปกนะครับเลี่ยมเงินเก่าหลวงปู่โตนะครับ นี่ครับ หลวงปู่โตนะครับเลี่ยมเงินเก่านะครับ นี่นะครับ เอา500 บาทนะครับพระนาคปก ต่อมานะครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จเนื้อหาเก่านะครับผม แกะ นี่นะครับ พระสมเด็จเนื้อหาเก่านะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับผม พระสมเด็จเนื้อหาเก่า นี่ครับ เอา300 บาทครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับผม เป็นสมเด็จบางขุนพรหมปี31นะครับหรือปี31นะครับ นี่ครับเนื้อหาสวยเดิมๆนะครับ นี่ครับปั๊มตายางด้วยนะครับพระ น่าใช้ครับ นี่ครับ สวยเดิมๆนะครับ พระสมเด็จ บางขุนพรหมปี31นะครับ นี่ครับดูชัดๆนะครับ หลังตายางครับผม นี่ครับ สมเด็จบางขุนพรหมปี31ครับสวยเดิมๆแบ่งปันที่600 บาทครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับผม นี่ครับเป็นสมเด็จ3ชั้นนะครับ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ นี่ครับ ใต้ฐานจะฝังตะกรุดนะครับ เนื้อหา พระสวยเดิมๆนะครับสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ นี่ครับ หายากครับ ภาพพิมพ์นี้สวยๆนะครับ นี่ครับมีตะกรุด2ดอกนะครับ นี่ครับ เอาแบ่งปันที่800 บาทครับผม ต่อไปนะครับนี่ครับเป็นผ้าลีลาใบหอกครับ นี่ด้านข้างครับด้านหลังครับผม ของหลวงพ่อสวงครับ นี่นะครับผ้าลีลาใบหอกเนื้อหาเก่านะครับ ใต้ฐานนะครับ นี่ครับ แบ่งปันที่500 บาทครับผม ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ครับด้านข้าง ด้านหลังครับ เนื้ออมเขียวนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ใต้ฐานนะครับ นี่นะครับด้านหน้าครับ นี่ครับ มีเนื้อเกิน ของการจากหล่อโลหะนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่านะครับ นี่ครับหลวงพ่อแพรนะครับ เหรียญหล่อโบราณครับเอา 1,000 บาทครับผม นี่ครับกิ่งเก่าครับผม หล่อกิ่งเก่านะครับ นี่ครับใต้ฐานนะครับ กิ่งเก่านะครับ นี่ครับ ด้านข้างครับผม รอยตะเข็บนะครับ เนื้อสวยงามครับ นี่ครับพระกิ่งเก่านะครับ นี่ครับ ไม่ทราบที่นะครับกิ่งเก่า แบ่งปันที่800 บาทนะครับพระกิ่งเก่านะครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อปานครับ พิมพ์ขี่เม่นนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านหลัง จะแกะให้ดูนะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อปานนะครับเนื้อ พิมพ์ขี่เม่นนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ มีอุดผงด้วยนะครับ นี่นะครับอุดผง เก่าด้วยนะครับดูเนื้อหานะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่ามาก นี่นะครับหลวงพ่อปานครับ หลวงพ่อปานแบ่งปันที่ 1,000 บาทครับผม ต่อมานะครับเป็นพระศิวลีหลวงพ่อแฉ่งนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่านะครับ เป็นพระบูชานะครับ ใต้ฐานอุดสีผึ้งนะครับ นี่ครับ ก้นกึ่งนะครับ นี่นะครับ พระศิวลีหลวงพ่อแฉ่งนะครับ แบ่งปันที่ 1,000 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นเจ้าพ่อหมวกล้อมนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่ครับ หายากครับ น่าใช้น่าบูชานะครับ หน้าตักก็ขนาด 1 นิ้วครับผม ครับใต้ฐานครับ เป็นหล่อทองเหลืองเก่าครับ รูปหล่อเจ้าพ่อหมวกล้อมนะครับ ประจวบนะครับ แบ่งปันที่ 700 บาทครับผม องค์สุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับ องค์สุดท้าย นี่ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ วัดช้างเผือกนะครับ นี่ครับ เนื้อหาน้ำทองกระจายครับ หาเก่า นี่ครับ ใต้ฐานครับ รอย แต่งตะไบครับ นี่นะครับ หลวงพ่อทบพิมพ์ฐานเตี้ย วัดช้างเผือกครับ หน้าออกราวๆปี 16 นะครับ นี่นะครับ ข้างครับ เนื้อหาเก่าครับ ใต้ฐานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แบ่งปันที่ 1,000 บาทครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วครับ หากพี่ๆท่านใดต้องการรูปเพิ่มนะครับ แคป หน้าจอมาหรือโทรมาสอบถาม สาย ตรงมาที่ เบอร์ 0892141595 ได้เลยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ